ชิว เงินตรงนั้นน่ะแม่จะไว้ไปหาหมอแม่ขอเธอนะลูกนะ
ไม่ให้แม่
พี่ชิวทำไมพี่ชิวทำอย่างนี้อ่ะแม่ไม่เป็นไรไหมแม่
โอ้
เจ็บตรงไหนอะแม่
เจ็บโอ้ย ชิว ชิว ชิวตื่นลูก ชิวตื่นลูกเร็วน้องลองกินข้าวอยู่ชิวตื่นเร็วลูก ชิวชิวตื่นได้แล้วลูกเดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้ว
อะไรเนี่ยแม่
ชิวตื่นเร็ว กินข้าวลูกเดี๋ยวแม่ต้องไปทำงาน
เออ
เออกินข้าวนะลูก
แม่ช่วงเนี้ยแม่ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะทำไมแม่ไม่พักสักบ้างอะ
แม่พักไม่ได้หรอกลูกถ้าแม่พักอ่ะแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าวล่ะลูก
แม่กับข้าวของแม่เนี่ยต้มมันมีแต่ผักเนี่ยปลาทูอีกละ ตัวเดียวกินกัน3 คนจะพอไหมเนี่ย
กินไปเถอะลูกช่วงเนี้ยเราก็ต้องประหยัดหน่อย
เอ้าแม่ทำไมมีข้าวแค่สองจานเองอะแล้วแม่ไม่กินข้าวหรอ
กินกันก่อนเลยลูกแม่ยังไม่ค่อยหิวเลยหนูกินเสร็จอะแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยกิน
เออแม่ขอตังค์ด้วยจะไปเล่นเกม
ขอตังค์เหรอลูก อาชิวเอาไป40แล้วกันนะลูกนะ
แม่40อ่ะ2 ชั่วโมงก็หมดละ
เออเอาไปแค่นี้ละลูก
เอ
ช่วยประหยัดหน่อยอันนี้เราไว้กินข้าวลูก
อ
แม่ว่าแม่จะไปหาหมอซะหน่อย <coughs> ไม่ไหวเลยอะ
โอ้กินแต่ข้าวเดิมๆน่าเบื่อ
กินกินไปเถอะพี่ชิวมีกินก็ดีแล้ว
เออชิวแม่ว่าหนูก็โตแล้วนะลูกไปช่วยแม่ทำงานอีกแรงหนึ่งปะลูกปะเราจะได้มีเงินเยอะขึ้นนะลูก
โอ้แม่กับข้าวอ่ะก็จืดอยู่ละแม่บ่นเลยเนี่ยน่ารำคาญไปแล้ว
ชิว
ลูกนะลูก แม่ไม่ได้ไปสนใจพี่ชิวหรอกพี่ชิวอะชอบเป็นแบบเนี้ยนิสัยแย่มากเลยอะแม่ กินข้าวเหรอแม่
ชีต้าหนูก็อย่าไปว่าพี่เขาเลยนะลูกยังไงอ่ะเขาก็เป็นพี่เรา กินข้าวเถอะลูก
แม่เนี่ย บ่นของแม่ก็ไม่รู้น่ารำคาญจะให้ไปทำงานไม่ทำหรอกร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเฮ้อไปเล่นเกมดีกว่า สบายกว่าเยอะสนุกด้วย40 บาท เล่นแค่2 ชั่วโมงเอง อะไรของแม่เนี่ยมีแค่นี้เองเหรอ โอ้เล่นเกมดีกว่า
น้องหมดเวลาแล้วต่อเปล่า
โอ้ ว่าละ40 บาทเล่นแป๊บเดียวเอง ไม่ต่อพี่ ไปละ โอ้ไม่มีตังค์ไม่สนุกเลย2 ชั่วโมงแป๊บเดียวเอง จะหาเงินจากไหนมาเล่นเกมเนี่ย หาจากไหนเนี่ย
<sighs> เงินตรงนี้เอาไว้ไปหาหมอ แล้วก็เก็บไว้ใช้ไว้กิน เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน
อ๋อ
วันนี้ร้อนมากเลยลูก
ใช่แม่โคตรร้อนเลยอะ
<coughs> เนี่ยพักเที่ยงแล้ว กลับไปที่ห้องกันไหมลูก
เออเอาดิแม่แม่จะได้พักผ่อนด้วย
เออก็ดีเหมือนกันสักหน่อยก็ยังดี
ปะ
ดีนะแม่ไม่กลับมา อุ้ย ตังค์เยอะเลย
ชิวทำอะไรอะ ชิวทำอะไรอะลูก ชิวเงินนั้นอะแม่จะไว้ไปหาหมอนะลูก
ใช่พี่ชิวพี่ชิวทำไรอ่ะ
โหแม่มีเงินตั้งเยอะให้หนูแค่40 บาทคิดได้ไงเนี่ย
ชิว เงินตรงนั้นน่ะแม่จะไว้ไปหาหมอแม่ขอเธอนะลูกนะ
ไม่ให้แม่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พี่ชิวทำไมพี่ชิวทำอย่างนี้อ่ะแม่ไม่เป็นไรไหมแม่
โอ๊ย
เจ็บตรงไหนอะแม่
เจ็บโอ๊ย โอ๊ย
แม่หลังแม่เป็นไรบ้างไหมแม่
มันเจ็บหลังเลยลูก
โหพี่ชิวนี่นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
จ้า แม่ว่า แม่เวียนหัว
แม่ แม่ เฮ้ยแม่แม่เป็นไรแม่ช่วยด้วยครับแม่ผมเป็นลมช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับแม่ ช่วยด้วยครับแม่ผมเป็นลมช่วยด้วยครับ แม่ไม่เป็นไรไหมแม่ ช่วยด้วยครับ พี่ชิว แม่อยู่โรงพยาบาล
ฮะอยู่โรงพยาบาลเหรอ โอ้แม่กับข้าวอ่ะก็จืดอยู่แล้วแม่บ่นเลยนะน่ารำคาญไปแล้ว
ชิว
ไม่ให้แม่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เอาไปแม่ เอาแม่ค่อยๆเดิน
อ่ะแม่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อนเลยแม่
แม่ครับ ผมขอโทษที่ผมทำแบบนี้ ต่อไปนะ ผมจะไม่ทำตัวเหลวไหลอีกแล้ว ผมอ่ะจะช่วยแม่หาเงิน แล้วเรื่องแบบเนี้ยผมจะไม่ทำอีกแล้ว ผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ชีวิตคนเราอ่ะ มันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง แต่ถ้าเรารู้ว่าเราผิดอ่ะ แล้วเราสำนึกผิดอ่ะ นั่นแหละมันคือสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องนะลูก
แม่ครับ ตังค์แม่ที่ผมขโมยมา ผมคืนให้แม่ครับ